Every time I think of you, I get a shot right through into a boat of blue. It's no problem of mine, but it's a problem I find. Living the life that I can't leave behind. There's no sense in telling me the wisdom of a fool won't set you free. But that's the way that it goes, and it's what nobody knows. And every day my confusion grows. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray.
ค่ะ พบกับตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยวอีกเช่นเคยค่ะ
I'm waiting for the final moment.
รายการที่จะ พาคุณผู้ชมเที่ยวทั่วทุกภาคของไทย หาที่พักบรรยากาศดีๆ
You say the words that I can't say.
ของกินแสนอร่อยและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแหล่งชอบของฝากค่ะ วันหยุด สัปดาห์นี้
I feel fine and I feel good.
ตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสองจังหวัดสองแบบสองสไตล์ สำหรับคุณผู้ชมที่
I feel like I never should.
ชื่นชอบ ภูเขาน้ำตกจะต้อง เป็นที่จังหวัดปราจีนบุรีแต่ถ้า
Whenever I get this way, I just don't know what to say.
หากว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะมาเที่ยวทะเลแล้วแล้ว
Why can't we be ourselves like we were yesterday?
ก็ ต้องเป็นที่นี่ค่ะ จังหวัดระยอง และที่ ตุ๊กตายืนอยู่เขาเรียกว่า
I'm not sure what this could mean.
อุทยานเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดค่ะ และวันนี้ตุ๊กตายังมี
I don't think you're what you seem.
ที่เด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมไว้ อีกมากมาย
I do admit to myself that if I hurt someone else, then I'll never see just what we're meant to be.
เลยค่ะ ตามตุ๊กตา ไปเลยค่ะ
Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for the final moment. You say the words that I can say.
คุณผู้ชมคะ ถึงที่พักแล้วค่ะ ตามตุ๊กตาเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
In my imagination, there is no complication. I dream about you all the time. In my mind, a celebration, the sweetest of sensation. Thinking that you could be mine. In my imagination, there is no hesitation. We walk together hand in hand and dreaming. You fell in love with me, like I'm in love with you, but dreaming's all I do.
คุณผู้ชมคะ
If only they came true,
ตอนนี้ตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ บ้านกำไลทองแล้วก็นั่งอยู่ที่ห้องนี้นะคะ
I should be so lucky, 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 lucky.
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสามารถจุคนได้ถึง สิบถึงสิบห้า คนเชียวนะคะ แล้วก็ขอบอกด้วยว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิดเลยค่ะ
Lucky, lucky, I should be so In love. It's a crazy situation. You always keep me waiting because it's only make believe. And I would come and running to give you all my loving if one day you would notice me.
ค่ะคุณผู้ชมคะและตุ๊กๆคันนี้เป็นบริการของทางบ้านกำไลทองนะคะสำหรับผู้ที่มาพักที่นี่สามารถที่จะใช้บริการไปเที่ยวรอบๆบริเวณหาดแม่ลำ
My heart is
พึงได้ค่ะ
that you're in love with me, like I'm in love with you, but dreaming's all I do. If only they come true, I should be so lucky.
ค่ะคุณผู้ชมคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ บ้านสวนศิลป์เป็นอีกโครงการหนึ่งของบ้านกำไลทองนะคะสำหรับผู้ที่ชอบมาพักเป็นรายเดือน หรือเป็นรายสัปดาห์ และรายวันก็มีด้วยค่ะ
Mm. Don't go changing to try to please me.
ค่ะหลังจากที่เราเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติเขาแหลมกันจนเพลินแล้วตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมานั่งที่นี่เลยค่ะรับลมทะเลชิลๆเลยที่ร้านเจ๊ยินดีซีฟู้ดหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองนะคะค่ะและเมนูบนโต๊ะนี้หน้าตาน่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะและทางร้านบอกว่าเป็นเมนูที่เมื่อมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะต้องสั่งเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกของที่นี่กันเลยค่ะค่ะจานแรกเลยนะคะนี่จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะคุณผู้ชมทางร้านบอกว่าจะทานง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาได้เอาก้างออกนะคะมีแต่เนื้อล้วนๆเลยสามารถทานกับเครื่องเคียงคือยำมะม่วงนะคะและก็จิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจานต่อมานะคะอันนี้จะเป็นหมึกผัดไข่เค็มนะคะอันนี้เขาก็บอกอร่อยสุดยอดเหมือนกันค่ะต่อมาค่ะเป็นปูนิ่มนะคะพริกไทยดำทางร้านบอกว่าที่ใส่พริกไทยดำเนี่ยเพื่อจะให้มีความหอมแล้วก็มีรสชาติเผ็ดๆด้วยนะคะคุณผู้ชมและขอบอกค่ะว่าที่นี่เนี่ยอาหารทะเลสดมากๆเลยค่ะเพราะว่าได้มาจากทะเลโดยตรงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะต่อมาเลยค่ะตัวนี้จะเป็นผัดฉ่านะคะเป็นเอ็นหอยเชลล์ผัดฉ่าค่ะเมนูต่อไปนะคะเป็นยำรวมมิตรทะเลก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีพวกมะเขือเทศด้วยคุณผู้ชมดูสิคะหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะค่ะเมนูสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าลูกค้าที่เข้ามาทุกโต๊ะเลยจะต้องสั่งเมนูนี้ค่ะหอยเชลล์อบเนยค่ะความพิเศษของหอยเชลล์อบเนยจะมีเนยอยู่ด้วยซึ่งจะทำให้รสชาติเนี่ยหอมแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใด ที่อยากจะมารับประทานอาหารทะเลสดๆอย่างนี้แล้วแล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ขอกระซิบนะคะว่าร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงแล้วก็ปิดเวลา สามทุ่มค่ะ หลังจากตุ๊กตาทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวตุ๊กตาพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นที่ชายหาดกันค่ะ แล้วตุ๊กตายังมีสถานที่ที่น่าสนใจเตรียมไว้ให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ อย่าพลาดชมนะคะ
I just want someone that I can talk to. I want you just the